โอ้โหมึงดูดิ เห็นอะไรปะ เห็นอะไรไหม
วับเลย
อ่า
ล้อเงาวับเลย
อ่า หล่อลื่นนะ นี่ฮะชุดเบรก 5U ครับแท้ฮะ ห้ายู แท้จะยาวๆแบบนี้นะครับนี่ฮะพร้อมฮับอลูมิเนียมนะครับฮับอลูมิเนียม 5U แท้ ครบครบ ชุดแบบนี้นะครับราคาเร้าใจแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากได้พวกเบรกนะครับระบบเบรกระบบชุดสตัดหรือว่าจะเป็นพวกเอ่อแบบ เบรกหน้าเบรกหลังไงก็สอบถามได้นะครับแล้วก็พอมีให้จำหน่ายอยู่นะครับอ่ะมาดูกันครับตัวเบรกตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบรก 5U นะครับ 5U ก็จะเป็นจาน สามหกศูนย์ นะครับ 5U จาน สามหกศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นห้องของฮับอลูมิเนียมนะครับแปลงดุมครบเสร็จจับนะครับโอ้โหเนียนกริบๆนะครับแบบนี้นะครับใส่แล้วหล่อแบบนี้นะครับ อ่ะถ่ายไปดูทรงหน่อยเนี่ยใส่แล้วหล่ออย่างนี้ ฮะ ฮะใส่แล้วหล่อไง ใส่แล้วหล่อไง ใส่แล้วหล่ออย่างนี้แน่นอนนะครับนี่ รถเข้มๆนะครับนี่ เบรกจะเด่นๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะคุมโทนรับรองฮะ เอาเรื่องนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดอยากใส่เบรกไปบอกเมียว่าเบรกรถมันติดนะครับ นะฮะอยากใส่เบรกไปบอกเบรกติดนะครับวันนี้ พี ซี ลาไปก่อนนะครับหน้าร้านเราเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ติด